สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแอดก็จะมีเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องรถมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ รถมือสองนะครับที่นับวันนะฮะตลาดรถมือสองของประเทศไทยเนี่ยจะแย่ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับทำไมแอดถึงกล่าวแบบนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับถ้าเพื่อนๆพอทราบข่าวนะฮะก็มีบริษัท car24 นะฮะมีกระแสข่าวออกมาว่าเขาจะปิดกิจการนะฮะซึ่งเขาเป็นแพลตฟอร์มจำหน่ายรถยนต์มือสองนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง car24 เนี่ยเปิดดำเนินกิจการในประเทศไทยเนี่ยมา 9 ปีแล้วนะครับผมแล้วก็มาปิดกิจการลงในปีนี้นะครับหนักข้อจริงๆนะครับกับเศรษฐกิจบ้านเรานะครับในตอนนี้นะครับเพราะว่าบริษัท car24 เนี่ยเขาขาดทุนถึง 2.2 พันล้านนะครับบางสื่อเนี่ยหรือบางช่องเขาก็บอกว่าขาดทุนแค่พันล้านความจริงไม่ใช่นะครับ 2.2 พันล้านนะครับได้รับการยืนยันมาแล้วนะครับแล้วล่าสุดอีกเหมือนกันนะครับ car24 เนี่ยเขาได้ออกจดหมายนะฮะชี้แจงมานะครับซึ่งเป็นจดหมายเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมนี้เองนะครับเนื้อความเป็นยังไงเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะครับ car24 ตัดสินใจหยุดดำเนินการธุรกิจในประเทศไทยหลังจากการพิจารณาและทบทวนอย่างถี่ถ้วนแล้วโดยการตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นความยากลำบากและเกิดขึ้นจากความจำเป็นที่ต้องหันกลับมาให้ความสำคัญในเชิงกลยุทธ์หลักของบริษัทถึงแม้ว่าทีมงานของเราจะประสบความสำเร็จในการสร้าง car24 ให้เป็นแพลตฟอร์มมือสองชั้นนำในประเทศไทยเรารู้สึกซาบซึ้งอย่างที่สุดสำหรับการสนับสนุนและความเชื่อมั่นที่เราได้รับจากลูกค้าและเป็นพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังความสำเร็จในตลาดของเรามาโดยตลอด car24 ให้คำมั่นว่าจะให้การสนับสนุนพนักงานและทีมงานที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้อย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินและโอกาสในการหางานใหม่ไม่ว่าจะเป็นภายในเครือข่ายของเราหรือในตลาดงานนอกจากนี้เราจะยังคงดำเนินการขายรถในประเทศไทยต่อไปโดยจะขายรถยนต์จนกว่าสินค้าจะหมดตลอดจนมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนลูกค้าและรักษาคำมั่นสัญญาของเราต่อไป แถลงการดังกล่าวมีอภิจิต ดาบัสประธานเจ้าหน้าที่บริหาร car24 ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลงนามในประกาศณวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ซึ่ง car24 นะครับเขาก็เหลือสาขาลาดกระบังนะฮะสาขาเดียวเท่านั้นที่เอาไว้สำหรับระบายรถนะฮะก็มีชาวเน็ตบางคนนะครับเขาก็บอกว่าจะขายหมดกี่โมงเนี่ยสำหรับ car24 ที่เหลือสาขาเดียวเพื่อที่จะขายรถในประเทศไทยนะฮะโอเคนะครับวันนี้แอดก็จะมาสรุปนะครับว่าวิกฤตรถมือสองในประเทศไทยเนี่ย เฉพาะรถมือสองนะครับมันน่าจะเกิดจากปัญหาอะไรบ้างนะฮะวิกฤตรถมือสองในประเทศไทยวันนี้แอดก็รวบรวมเหตุผลนะครับมาประมาณ 3-4 เหตุผลนะครับมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยรบกวนเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์มาให้แอดด้วยนะครับถ้าแอดว่างแอดก็จะเข้าไปตอบเหมือนเดิมนะครับ เหตุผลข้อแรกเลยนะครับในมุมมองของแอดนะฮะก็คือการมาของรถ EV นะฮะทำไมแอดถึงกล่าวแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับในสมัยก่อนถ้าเกิดเราทำตลาดกันเนี่ยเป็นรถน้ำมันธรรมดาพวก Toyota Honda ใช่ไหมครับปกติเนี่ยมันก็จะมีรถแบบขายชิวๆกันสัก1ปีหรือว่า2ปีนั้นตลาดราคามันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงมากใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้อย่างที่ car24 เขาเกริ่นมาในตอนต้นในจดหมายของเขาจำได้ไหมครับเขาบอกว่า มันเป็นการเปลี่ยนผ่านนะฮะซึ่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญในครั้งนี้ก็คือการมาของรถ EV นั่นเองนะครับทำไมแอดถึงกล่าวแบบนี้นะฮะเพราะว่ารถ EV เนี่ยแน่นอนนะครับยกตัวอย่างอย่าง Atto 3 นะฮะเขามีการปรับราคานะครับที่ค่อนข้างที่จะถี่แล้วบ่อยมากนะครับแล้วก็ไม่เพียงแต่Atto 3 นะครับก็จะมีรถจีนยี่ห้ออื่นๆเนี่ยมีการปรับลดราคาอย่างบ่อยมากๆนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับหลังจากที่รถ EV เนี่ยเขามีการขยับราคาบ่อยแล้วใช่ไหมครับค่ายรถยนต์อื่นๆญี่ปุ่นค่ายอื่นเขาก็มีการปรับราคาลงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Mazda บ้างนะครับ Nissan บ้าง Toyota บ้างซึ่งเขาต้องปรับตัวที่จะมาแข่งกับรถ EV นะฮะซึ่งความซวยนะฮะก็จะมาอยู่ที่รถมือ2นั่นเองนะครับเพราะว่ารถมือ2เนี่ยแน่นอนนะครับว่าเขาอาจจะขายได้ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วเพราะว่าดอกเบี้ยรถมือ2ถ้าเกิดทุกคนจะทราบใช่ไหมครับว่าจะมีดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงกว่ารถใหม่นะครับลูกค้าส่วนใหญ่บางคนก็ต้องซื้อด้วยเงินสดนะฮะซึ่งสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ทุกคนก็จะทราบใช่ไหมครับว่า ราคาเงินสดหรือว่าเป็นเงินก้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวนะครับแล้วการมาของรถ EV เนี่ยบังคับนะครับให้เจ้าของศูนย์หรือว่าเจ้าของเต็นท์รถเนี่ยต้องรีบปล่อยรถออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่รีบปล่อยรถเนี่ยถ้าเกิดสมมุติราคารถใหม่มันตกลงนะครับบางคันนะครับราคารถใหม่เนี่ยมันตกลงมากกว่ารถมือสองในเต็นท์เขาอีกนะครับซึ่งวิกฤตการณ์ราคาแบบนี้นะครับบางคนเขาก็เรียกว่ามันเป็นวงจรอุบาทของเกี่ยวกับรถยนต์ของบ้านเราเลยนะครับซึ่งตอนนี้แอดมองว่าการมาของรถ EV เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์และอีกในหนึ่งมันก็มีผลกระทบในด้านอื่นๆเหมือนกันนะครับถ้าในด้านของการที่มีประโยชน์เนี่ยก็คือรถ EV มันก็จะเป็นการที่บีบบังคับให้รถค่ายอื่นเนี่ยเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับผลประโยชน์มันก็จะมาตกกับคนที่มาซื้อรถนะครับแน่นอนตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมุมมองที่ค่อนข้างที่จะแย่นะครับก็คือพวกเต็นท์รถนะครับมือสองเพราะว่าเขาเนี่ยไม่รู้อีโนอีเนอะไรนะครับแล้วรถจีน EV เนี่ยก็มีการดั้มราคาอยู่บ่อยมากๆนะครับผลกระทบครั้งนี้ก็จะมาซวยที่รถมือสองเต็มๆนะครับเพราะว่า เขาเนี่ยสมมุติเขาตัดรถลูกค้ามาแต่ก่อนเนี่ยเท่าที่แอดจำได้เขาจะมีส่วนต่าง diff ที่ตัดรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทนึกภาพออกไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ราคารถ EV เวลา dump กันที 150,000 บาทถึง 200,000 บาทนะฮะซึ่งตรงเนี้ยทางเขาก็ไม่รู้เลยว่ารถ EV จะลดเมื่อไหร่นะฮะหรือว่ารถพวกรถญี่ปุ่นเนี่ยจะลดราคาที่จะมาสู้กับรถ EV เมื่อไหร่ตรงนี้นะครับข้อแรกแอดมองว่ามันเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับสำหรับรถ EV การมาของเขาเนี่ยมีผลทำให้ car24 นะครับหรือว่าตลาดรถมือ2เนี่ยค่อนข้างที่จะปั่นป่วนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแรกที่แอดสรุปมานะครับ ข้อต่อมานะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าทำไมบริษัท car24 เนี่ยถึงต้องมาปิดตัวเอาในปีนี้นะฮะเพราะว่าเท่าที่แอดเนี่ยหาข้อมูลมานะครับปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมีการรถโดนยึดแบบเยอะมากๆเลยนะครับมีคนบอกว่าเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณ 30,000 คันต่อเดือนเลยนะครับซึ่งปัญหานั้นน่ะมันก็ลากยาวมาถึงปีนี้เลยนะฮะเพราะว่าล่าสุดนะครับสมาคมธนาคารไทยนะครับได้ออกข้อมูลมานะฮะว่าหนี้ครัวเรือนไทยนะฮะจ่อเร่งตัวแตะ 91.4 นะฮะต่อ GDP ภายในสิ้นปี 2567 นะฮะหนี้บัตรเครดิต leasing และสินเชื่อเงินส่วนบุคคลโตเร็วในรอบทศวรรษเลยนะครับ สมาคมธนาคารไทยนะฮะให้คำว่ารอบทศวรรษเลยนะฮะเขาบอกว่าสัดส่วนหนี้ครัวเรือนนะฮะไทยสิ้นปี 2567 เนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแตะระดับ 91.4 นะฮะต่อ GDP นะครับโดยหนี้บัตรเครดิต leasing และสินเชื่อส่วนบุคคลโตเร็วที่สุดในรอบทศวรรษนะฮะ TTB Analysis นะครับเขาได้เตือนสถานการณ์ในระยะต่อไปนะครับว่ามีความเปราะบางสูงมากๆนะฮะจาก3ปัจจัยหลักก็ได้แก่เศรษฐกิจและระดับรายได้ที่ฟื้นช้านะฮะแล้วต้นทุนการเงินที่สูงกว่าในอดีตนะครับตอนนี้ถือว่าทุกภาคส่วนเนี่ยเจอปัญหากันไปหมดเลยนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือเป็นปัจจัยที่พ่วงมาจากข้อ2นะครับเนื่องด้วยเศรษฐกิจในข้อ2เนี่ยมีหนี้ครัวเรือนใช่ไหมฮะแล้วก็เกี่ยวกับยอดยึดรถเนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์แล้วใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยก็จะพ่วงมาถึงข้อ3นะฮะทำไมแอดถึงกล่าวแบบนี้นะฮะเพราะว่าข้อ3เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ไฟแนนซ์เนี่ยปล่อยสินเชื่อยากนั่นเองนะครับเพราะว่ามีคนบอกว่าการที่ไฟแนนซ์เนี่ยปล่อยสินเชื่อยากขนาดนี้เนี่ยมันจะทำให้ตลาดรถมือ2อยู่ได้อย่างไรนะครับเพราะว่าขนาดรถมือ1เนี่ยการให้สินเชื่อเท่าที่แอดเนี่ยทราบข้อมูลมานะครับสมมุติ100คันเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยเขาปล่อยเพียง50คันนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณ 50% เลยนะครับอย่างค่ายอีซูซุเนี่ยก็เคยออกมานะครับว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะตกลงไปอย่างมากนะครับแล้วประธานอีซูซุก็ออกมายอมรับนะครับว่าตอนนี้ สินเชื่อทุกสินเชื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยยากนะครับแล้วก็มีผลกระทบกับอีซูซุโดยตรงนะครับเหมือนกับคลิปที่แอดเคยทำไปในคลิปก่อนๆนะฮะว่าอีซูซุเนี่ยยอดขาย3เดือนแรกนะฮะตกลงนะครับถึง 90.9% เลยนะครับ ซึ่งเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ประธานอีซูซุกล่าวนะครับว่าประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะยอดขายลดลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมาของรถ EV นะฮะหรือว่าจะเป็นเศรษฐกิจในประเทศไทยนะฮะที่แอดเนี่ยกล่าวไปแล้วว่าจะเป็นหนี้ครัวเรือนที่แตะ 92% นะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับล่าสุดที่แอดพูดนะครับก็คือการปล่อยสินเชื่อของไฟแนนซ์เนี่ยยากขึ้นนะครับบางคนบอกว่า 100 คันเนี่ยไฟแนนซ์จะปล่อยจริงๆเพียง 50 คันเท่านั้นนะฮะซึ่งเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่น่าลำบากใจของรถมือหนึ่งแล้วก็รถมือสองนะครับ แต่ก็มีคนมาประเมินนะครับว่าปีนี้เนี่ยยอดยึดรถน่าจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าทางไฟแนนซ์เนี่ยมีการปล่อยสินเชื่อยากขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงเราก็ต้องมาเอาใจช่วยกับเศรษฐกิจบ้านเรากันนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมืดมนทีเดียวเลยนะครับ กับผู้บริหารคนใหญ่คนโตในบ้านเราเนี่ยที่จะฝากความหวังใครไม่ได้เลยนะฮะโอเคนะครับ วันนี้แอดก็ฝากบทความไว้แค่นี้นะครับ ใครชื่นชอบในบทความของแอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนมีกำลังเนี่ยฝากกด Super Thanks ให้แอดด้วยนะครับ จะทำให้แอดเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้แอดต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ